สถานการณ์ไฟป่าและจุดความร้อนในจังหวัดเชียงใหม่ยังเกิดขึ้นหลายจุดนะครับล่าสุดไฟป่ายังได้ลุกลามไปไหม้สวนส้มของเกษตรกรอำเภอแม่แจ่มได้รับความเสียหายหลายไร่ครับ
หมู่บ้านอะไรครับ
อ๋ออันนี้ผมนี่อยู่ไอ อยู่ไอบ้านหลงปงครับ
หลวงโปงที่กองแขกนี่เหรอครับ
ครับใช่
อันนี้ไฟกำลังลามด้านหลังนี่กำลังลามเข้ามาสวนเลย
ใช่ เนี่ยจะเอาเครื่องไปดับไฟอยู่
อันนี้เมื่อเช้านี่ ไฟไหม้ฝั่งนู้นแล้วลมพัดใบไม้แล้วก็
ก็
ไฟมันปลิว
เปลวมาเข้า
ปลิวมาตก
มาติดข้างล่าง
สวนเลย
อันนี้ส้มหมดเลยเหรอครับ
ใส่แล้วก็
ส้มหมดเลย
บนนี้ไหม้หมดแล้ว
หมดเลย เราไม่มีใครอยู่อ่ะเนาะ
ตายหมดแล้ว
ไม่มีใครอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วก็พอเห็นควันนี่คือเราว่าเราตกใจเลยว่าสวนเราหรือใกล้สวนไหม
มา
อันนี้กำลังลามมาอีกแล้วครับ
ครับอมนุษย์นะครับ
น่าน่าจะใช่ค่ะเพราะว่าเราเราต้องไป
กำลังจะเตรียมเครื่องเตรียมอะไรแล้วไปดับไฟอยู่
นี่เป็นภาพขณะที่ไฟกำลังโหมลุกไหม้ลามเข้ามาในสวนส้มนะครับที่บ้านหลงปงตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยต้องออกมาช่วยกันดับไฟป่าครับขับรถนำน้ำเนี่ยขึ้นรถพร้อมกับสายยางนำไปฉีดบริเวณเนินเขาที่เกิดไฟป่าและรอบสวนส้มเนื่องจากว่าสวนส้มกำลังออกผลผลิตแล้วก็เตรียมจะเก็บส่งขายในปีหน้าขณะเดียวกันสวนส้มแห่งนี้เนี่ยต้องใช้เวลานานถึงแปดปีพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เกิดความเครียดครับเบื้องต้นประเมินความเสียหายน่าจะหลายแสนบาทครับ
สวนนี้ปลูกได้อยู่แปดเก้าปีแล้วครับ
แปดเก้าปี
ครับ
ให้ผลผลิตมากี่ปีแล้วครับ
ให้ไป ประมาณสักหกเจ็ดปีเนี่ยนะ
อ๋อหลายปีละ
ครับหลายปีแล้ว
ต้นกำลังให้ผลผลิตดีเลยนะ
ใช่ ตอนโดนไฟโดนอะไรเออไม่ไหว
ไม่คิดว่าจะไม่เลย
ใช่ไม่คิดว่าจะไหม้ก็เลยมานั่งรอเดี๋ยวไปดับไฟฝั่งนู้นเลยเอาเอาถังน้ำเอาเครื่องเอาอะไรไปเตรียมหมดอ่ะ
ตอนตอนนี้ก็กำลังจะลามมาอีก
เออกำลังจะไปกำลังจะไปดับไปเฝ้าว่าถ้าไฟมาก็อย่าฉีดน้ำให้
ค่ำคืนนี้ยังเกิดไฟป่าเกิดขึ้นหลายจุดนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ป่าสงวนแม่แจ่มในพื้นที่ตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มล่าสุดไฟยังคงลุกลามต่อเนื่องขยายพื้นที่เป็นบริเวณกว้างศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กออกมารายงานจุดความร้อนจังหวัดเชียงใหม่พบจุดความร้อนสูงสุดในรอบปีหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดโดยอำเภอที่พบจุดความร้อนมากที่สุดคืออำเภอแม่แจ่มสามสิบเจ็ดจุดอำเภอเชียงดาวสิบแปดจุดอำเภอแม่วางและดอยเต่าสิบเจ็ดจุดขณะที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หลายพื้นที่ยังอยู่ในระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยจังหวัดเชียงใหม่วัดได้เก้าสิบสามไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเมื่อเวลา สิบนาฬิกาครับ